เวสป้ายกแผง Pop Up Booth พบกับกิจกรรมแบบจัดเต็มที่ Vespa Surin
สำหรับลูกค้าที่ต้องการออกรถหรือจองรถ LX 150 และ S 150 ภายในบูธรับของขวัญสุดพิเศษจากเวสป้าไปเลย ชุดกันฝน Happy Rain
ลูกค้า LX และ S150 มาร่วมกิจกรรมพร้อมถ่ายรูปภายในงาน อย่าลืมมาถ่ายรูปเช็คอินที่บูธของเราพร้อมติด #VESPINO VIVA Day และแท็กเพจพร้อมลุ้นรับของรางวัลกลับบ้านไปเลยค่ะ
แล้วมาพบกันที่ Vespa Surin ตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 30 สิงหาคมนี้ แล้วมาเจอกัน
เย้